นกแก้ว แมวครับ ไหนนกแก้วครับ นกแก้ว ครับไหนช้างครับไหนช้าง ไหนแมวครับไหนแมว จระเข้ กระต่าย สิงโตครับ ไหนกระต่ายกระต่าย กระต่าย ไหนสิงโตครับสิงโต ไหนจระเข้จระเข้ ดูต่อเสือครับเสือ งูครับงู วัวไหนเสือครับเสือ ไหนเสือ เสือเสือเห็นไหม ไหนวัวครับวัว ไหนงูครับงู หนู กวาง ม้าลายไหนม้าลายครับม้าลาย ม้าลาย ครับไหนกวางครับกวาง ไหนหนูครับหนู แกะ หมี ลิงไหนหมีครับหมีหมีไหนหมี คิดคิดคิดหมี ไหนแกะครับแกะ ไหนลิงครับลิง หมีแพนด้า ม้า เป็ดไหนม้าม้าม้า ม้าครับ ไหนหมีแพนด้า ไหนเป็ดครับเป็ด ครับเป็ด กบ แพะ ควาย ไหนกบครับกบ กบ ไหนควายครับควายควายควาย ควายไหนควาย ควายไหนแพะครับแพะ แพะไหนแพะ ครับแพะ ฮิปโป หมู